ของหมูหอมนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะทุกคน กระเทียมที่เราทำไว้นะคะ ทุกคน เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำออเดอร์ หมูผัดขิง หมูทอดขิงนะคะ ทุกคนเนาะ หมูเพาะทอดขิงน่าเจอใหม่นะคะ ทุกคน เจอกันใหม่นะคะ ทุกคนเนาะ กันหน้าก็ไม่ทราบจะเป็น เมนูอะไรนะคะ หรือว่าวิดีโออะไรนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้ามาดูกันเลยค่ะ ทุกคนก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนๆนะคะ เทน้ำมันหมูลงไปเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องใช้ช้อนนะคะทุกคนลงไปเลยค่ะ น้ำมันหมูเตรียมพร้อมเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ไม่อยากจะตัดวิดีโอมากมาย ก็ไปแล้วค่ะนะคะนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมารอสักแป๊บหนึ่งนะคะว่าหลังจากที่เดือดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน หมูนะคะ เพราะว่าน้ำมันหมูนี่ทานได้นะคะ ทานได้เนาะ แล้วเราก็ โอ้ยน้ำมันเยอะไปไหมเนี่ย เอาไม่ได้เตรียมตะหลิวอีกแล้วนะคะ ทุกคนมนัสนันไม่ตะหลิวนะคะ ทุกคนเนาะ เราก็เทน้ำมันลงไปแล้วนะคะ ทุกคน หมูที่เราเตรียมไว้ก็คือ หมูหมักซีอิ๊วนะคะ หมูหมักซีอิ๊วนะคะ ทุกคน ซีอิ๊วเพียวๆนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะนะ ทุกคนเนาะ ไปแล้วค่ะนะคะนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมารอสักแป๊บหนึ่งนะคะว่าหลังจากที่เดือดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน คือเราก็ใช้มือเลยเนาะ เพราะว่า นะคะนะทำไว้นะคะ กระเทียมที่เราตกอะไรสับๆไว้นะคะ ทุกคนเนาะ สับๆไว้ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ แล้ว ก็เป็นอะไรที่ทำง่ายๆนะคะ สไตล์มนัสนันนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ทุกคนใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ทุกคน ใส่ขิงลงไปเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ใส่ลงเตรียมหมูที่เตรียมหมูไว้นะคะ เราก็เตรียมหมูลงไปเลยค่ะ ทุกคน เทหมูลงไปนะคะ จะเทหรือจะตักดีนะคะ ทุกคน เทเลยดีกว่าไหม เทเลยดีกว่านะคะ ทุกคน เทเลยเนาะ ก็ได้นะคะ ทุกคน ผัดขิงหมูก็ได้ อุ้ยหอมขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะ ทุกคน หิวข้าวเลยนะคะ ทุกคนเนาะ หมูนะคะ ก็ หลังจากทานปลามาเยอะๆ ก็ทำง่ายๆสไตล์มนัสนันนะคะ ทุกคนเนาะ เราก็จะทอดกับขิงแล้วก็กระเทียมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะนะคะนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมารอสักแป๊บหนึ่งนะคะว่าหลังจากที่เดือดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงเพราะว่าไฟเราหรี่ไว้นะคะ ทุกคนเนาะ เราก็เร่งไฟ ซึ่ง เราคั่วไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เรียกว่า คั่วหมู ก็เป็นอะไรที่ทำง่ายๆนะคะ สไตล์มนัสนันนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ทุกคนใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ทุกคน ใส่ขิงลงไปเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ใส่ลงของซิปปุ๊กนะคะมนัสนัน นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาน้ำมันกระเด็นเราก็จะวิ่งวิ่งหนีหนีหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะ เราก็ใส่ไปแล้วนะคะ หมูใส่ไปแล้วเนาะ มาดูกันเลยค่ะ ทุกคนก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะนะคะให้ร้อนๆนะคะเทน้ำมันหมูลงไปเลยค่ะทุกคนไม่ต้องใช้ช้อนนะคะทุกคนลงไปเลยค่ะน้ำมันหมู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำออเดอร์ หมูผัดขิงหมูทอดขิงนะคะทุกคนเนาะหมูเพาะทอดขิง กำลังเดือดนะคะทุกคนกำลังเดือดเนาะเดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะมาดูกันนะคะว่า สีสันจะสดใสสวยงามแค่ไหนนะคะ และหมูของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเนาะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือน่าเจอใหม่นะคะทุกคนเจอกันใหม่นะคะทุกคนเนาะคณะก็ไม่ทราบจะเป็นเมนูอะไรนะคะหรือว่าวิดีโออะไรนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้าเสร็จแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงเพราะว่าไฟเราหรี่ไว้นะคะทุกคนเนาะเราก็เร่งไฟซึ่ง เราคั่วไปสักแป๊บหนึ่งนะคะเรียกว่า คั่วหมูมาดูกันเลยค่ะ ทุกคนก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะนะคะให้ร้อนๆนะคะเทน้ำมันหมูลงไปเลยค่ะทุกคนไม่ต้องใช้ช้อนนะคะทุกคนลงไปเลยค่ะน้ำมันหมูกำลังเดือดนะคะทุกคนกำลังเดือดเนาะเดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะมาดูกันนะคะว่า สีสันจะสดใสสวยงามแค่ไหนนะคะ และหมูของเตรียมหมูที่เตรียมหมูไว้นะคะเราก็เตรียมหมูลงไปเลยค่ะทุกคนเทหมูลงไปนะคะจะเทหรือจะตักดีนะคะทุกคนเทเลยดีกว่าไหม เทเลยดีกว่านะคะทุกคนเทเลยเนาะ เตรียมหมูที่เตรียมหมูไว้นะคะเราก็เตรียมหมูลงไปเลยค่ะทุกคนเทหมูลงไปนะคะจะเทหรือจะตักดีนะคะทุกคนเทเลยดีกว่าไหม เทเลยดีกว่านะคะทุกคนเทเลยเนาะหมูนะคะเพราะว่าน้ำมันหมูนี่ทานได้นะคะทานได้เนาะแล้วเราก็ โอ้ยน้ำมันเยอะไปไหมเนี่ย เอาไม่ได้เตรียมตะหลิวอีกแล้วนะคะทุกคนมนัสนันไม่เตรียมพร้อมเลยนะคะทุกคนเนาะก็ไม่อยากจะตัดวิดีโอมากมาย ก็ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำออเดอร์ หมูผัดขิงหมูทอดขิงนะคะทุกคนเนาะหมูเพาะทอดขิง เหลืองเลยนะคะทุกคนเหลืองเลยนะคะขิงก็หอมฟุ้งเลยตอนนี้นะคะทั้งขิงและกระเทียมนะคะทุกคนเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะนะก็เตรียมตักข้าวร้อนๆได้เลยค่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วก็มี เดี๋ยวเก็บน้ำมันหมูก่อนทุกคน ก็มีกระเทียมแล้วก็ขิงนะคะก็คือนโยบายก็คือทานน้ำมันหมูก็ทำง่ายๆสไตล์มนัสนันนะคะทุกคนเนาะเราก็จะทอดกับขิงแล้วก็กระเทียมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนนะคะเป็นเอกลักษณ์ของมนัสนันนะคะนะทำกับข้าวทุกอย่างก็คือต้องถ้าใช้น้ำมันก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันหมูนะคะทุกคนเนาะไฟแรงไปแล้วนะคุณเราก็หรี่ไฟนะคะทุกคนเนาะเราก็เตรียมพร้อมเลยนะคะทุกคนเนาะก็ไม่อยากจะตัดวิดีโอมากมาย ก็ได้นะคะทุกคนผัดขิงหมูก็ได้อุ้ยหอมขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะทุกคนหิวข้าวเลยนะคะทุกคนเนาะหมูนะคะ ก็ หลังจากทานปลามาเยอะๆก็มาก็ได้นะคะทุกคนผัดขิงหมูก็ได้อุ้ยหอมขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะทุกคนหิวข้าวเลยนะคะทุกคนเนาะหมูนะคะ ก็ หลังจากทานปลามาเยอะๆก็มา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำออเดอร์ หมูผัดขิง หมูทอดขิงนะคะ ทุกคนเนาะหมูเพาะทอดขิงของซิปปุ๊กนะคะมาสนัน นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาน้ำมันกระเด็นเราก็จะวิ่งวิ่งหนีหนีหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะเราก็ใส่ไปแล้วนะคะ หมูใส่ไปแล้วเนาะ
เตรียมพร้อมเลยนะคะทุกคนเนาะก็ไม่อยากจะตัดวิดีโอมากมาย ก็เตรียม
เหลืองเลยนะคะ ทุกคนเหลืองเลยนะคะขิงก็หอมฟุ้งเลยตอนนี้นะคะทั้งขิงและกระเทียมนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะนะก็เตรียมตักข้าวร้อนๆได้เลยค่ะนะคะน่าเจอใหม่นะคะ ทุกคนเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนเนาะคณะก็ไม่ทราบจะเป็น เมนูอะไรนะคะ หรือว่าวิดีโออะไรนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า เสร็จแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงเพราะว่าไฟเราหรี่ไว้นะคะ ทุกคนเนาะเราก็เร่งไฟ ซึ่ง เราคั่วไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เรียกว่า คั่วหมู
เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนาะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำออเดอร์ หมูผัดขิง หมูทอดขิงนะคะ ทุกคนเนาะหมูเพาะทอดขิงน่าเจอใหม่นะคะ ทุกคนเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนเนาะคณะก็ไม่ทราบจะเป็น เมนูอะไรนะคะ หรือว่าวิดีโออะไรนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า ไปแล้วค่ะนะคะนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมารอสักแป๊บหนึ่งนะคะว่าหลังจากที่เดือดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ทานหมูบ้างนะคะ ทุกคนทานหมูบ้างเนาะเราก็ทำไว้นะคะ ทำไว้ ยังไม่ค่อยหิวมากนะคะ แต่ว่าพอทำปุ๊บหิวทันทีทันใดเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่น
เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนาะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือตะหลิวนะคะ ทุกคนเนาะเราก็เทน้ำมันลงไปแล้วนะคะ ทุกคนหมูที่เราเตรียมไว้ก็คือ หมูหมักซีอิ๊วนะคะ หมูหมักซีอิ๊วนะคะ ทุกคนซีอิ๊วเพียวๆนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะนะทุกคนเนาะให้เตรียมพร้อมเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็ไม่อยากจะตัดวิดีโอมากมาย ก็
ก็ได้นะคะ ทุกคนผัดขิงหมูก็ได้อุ้ยหอมขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะทุกคนหิวข้าวเลยนะคะ ทุกคนเนาะหมูนะคะ ก็ หลังจากทานปลามาเยอะๆก็มาเตรียมหมูที่เตรียมหมูไว้นะคะ เราก็เตรียมหมูลงไปเลยค่ะ ทุกคนเทหมูลงไปนะคะจะเทหรือจะตักดีนะคะ ทุกคนเทเลยดีกว่าไหม เทเลยดีกว่านะคะ ทุกคนเทเลยเนาะ เตรียมหมูที่เตรียมหมูไว้นะคะ เราก็เตรียมหมูลงไปเลยค่ะ ทุกคนเทหมูลงไปนะคะจะเทหรือจะตักดีนะคะ ทุกคนเทเลยดีกว่าไหม เทเลยดีกว่านะคะ ทุกคนเทเลยเนาะ ทานหมูบ้างนะคะ ทุกคนทานหมูบ้างเนาะเราก็ทำไว้นะคะ ทำไว้ ยังไม่ค่อยหิวมากนะคะ แต่ว่าพอทำปุ๊บหิวทันทีทันใดเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่น
หมูนะคะ เพราะว่าน้ำมันหมูนี่ทานได้นะคะ ทานได้เนาะแล้วเราก็ โอ้ยน้ำมันเยอะไปไหมเนี่ย เอาไม่ได้เตรียมตะหลิวอีกแล้วนะคะ ทุกคนมนัสนัน
คือเราก็ใช้มือเลยเนาะเพราะว่า นะคะทำไว้นะคะกระเทียมที่เราตกอะไรสับๆไว้นะคะทุกคนเนาะสับๆไว้ก็ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะแล้วก็
ตะหลิวนะคะทุกคนเนาะเราก็เทน้ำมันลงไปแล้วนะคะทุกคนหมูที่เราเตรียมไว้ก็คือหมูหมักซีอิ๊วนะคะหมูหมักซีอิ๊วนะคะทุกคนซีอิ๊วเพียวๆนะคะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะนะทุกคนเนาะนะคะเป็นเอกลักษณ์ของมนัสนันนะคะนะทำกับข้าวทุกอย่างก็คือต้องถ้าใช้น้ำมันก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันหมูนะคะทุกคนเนาะไฟแรงไปแล้วนะคุณเราก็หรี่ไฟนะคะทุกคนเนาะเราก็
ของชีสปุ๊กนะคะมนัสนัน นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเวลาน้ำมันกระเด็นเราก็จะวิ่งวิ่งหนีหนีหน่อยนะคะทุกคนเนาะเราก็ใส่ไปแล้วนะคะหมูใส่ไปแล้วเนาะ
กำลังเดือดนะคะทุกคนกำลังเดือดเนาะเดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะมาดูกันนะคะว่า สีสันจะสดใสสวยงามแค่ไหนนะคะ
และหมูของ
นะคะเป็นเอกลักษณ์ของมนัสนันนะคะนะทำกับข้าวทุกอย่างก็คือต้องถ้าใช้น้ำมันก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันหมูนะคะทุกคนเนาะไฟแรงไปแล้วนะคุณเราก็หรี่ไฟนะคะทุกคนเนาะเราก็
เสร็จแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงเพราะว่าไฟเราหรี่ไว้นะคะทุกคนเนาะเราก็เร่งไฟซึ่ง เราคั่วไปสักแป๊บหนึ่งนะคะเรียกว่า คั่วหมู
นะคะเป็นเอกลักษณ์